สะอาดสุดปลอดภัยสุดฆ่าเชื้อได้มากสุดนะต้องยกให้ตัวนี้เลยครับเครื่องกรองน้ำของ INTEX รุ่น OZONE QC 1100 ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะเครื่องกรองเกลือของตัวนี้สระ Prism Flame รุ่นนี้นะครับว่าวิธีการติดตั้งติดยังไงนะครับทำงานยังไงแล้วมันสะอาดกว่าดีกว่ายังไงใครที่ต้องการนะครับเครื่องกรองสำหรับสระว่ายน้ำอยากได้ความสะอาดความปลอดภัยต้องตัวนี้เลยนะเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะครับว่าการใช้งานของเขาเป็นยังไงตามผมมาเลย
Okay.
เดี๋ยวให้พี่กรณ์นะช่างกรณ์เปลี่ยนให้ขั้นตอนแรกปิดเครื่องก่อนใช่ไหม
ปิดเครื่องสองเครื่องนะครับ ครับ
ปิดเครื่องก่อนนะครับผม
แล้วก็โยกคันโยกมาที่ close ครับล็อกน้ำไว้
ที่ close นะครับ
เสร็จแล้วปุ๊บปิดวาล์วสองตัว
ปิดวาล์วฝั่งน้ำเข้ากับน้ำออก
ใช่ครับ
ปิดเลยนะครับนี่จะมีลูกกุญแจอยู่นะ
ใช่ครับ
ก็หมุนไปที่ล็อกนี่ครับหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นลูกกุญแจล็อกฝั่งนี้แล้วก็
ครับเสร็จปุ๊บ จะมีทางน้ำออกของถัง
นี่หมุนออกเลยนะครับ
ครับ
เปลี่ยนท่อเลย
นกจะมี ท่อสั้นมาให้
อ๋อเป็นท่อสั้นของมันนี่ครับ
ครับท่อสั้น
นี่นะถ้าใครอยากได้สระนะแล้วแบบให้มันสะอาดกว่าเดิมนะพี่กรณ์ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
จริงๆระบบเกลือมันก็สะอาดอยู่แล้วแต่ว่าระบบ OZONE เนี่ยเต้าที่ติดมาเนี่ยมันใสวิ้งเลยไหม
ใส่ครับเพราะใช่คุณสมบัติมันมากกว่าเครื่องเกลือ
ใสวิ้งกว่าเดิมด้วย ใช่แล้วเขาเคลมมาว่านะสามารถฆ่าเชื้อได้มากกว่าระบบเกลือ 3,000 เท่าด้วยนะคือตัวเครื่องเนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนกันนี่ผมเปิดให้ดูวางอยู่ตรงนี้นะนี่ฮะตัวเครื่องมาดูเลยหน้าตาคล้ายกันเลยมันจะต่างกันนะอันหนึ่งนะความสูงนะครับผม2นะครับผมคือมันมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้แหละ
ใช่ครับ
OZONE นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ
ครับ ชุบ
มาวางแทนที่เครื่องเดิมเลย
แทนที่เลย ครับ
นี่ โอ้ดูสูงกว่านะเนี่ยเอามาวางเทียบกันเนี่ยดูแล้วนะตัว OZONE จะสูงกว่านิดนึงนะครับเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงด้วยเนาะแล้วก็ที่ต่างกันนะครับนี่นะฮะฝั่งด้านนี้นะคือเพิ่ม OZONE มาด้วยแสดงสถานะการทำงานของ OZONE นอกนั้นเหมือนกันหมด
ก็คือ
มีจุดที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งนะเห็นละแท่งแปลงเกลือจะเป็นตัวใหญ่นะฮะแล้วก็มีแท่งเดียวนะของ OZONE นะส่วนตัวระบบเกลือนะครับผมจะมี2แท่งนะสำหรับรุ่น 7,000 นี่เนาะ นี่ฮะต่างกันอีกจุดหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้นะ OZONE นะเดี๋ยวพลิกให้ดูดีกว่าเดี๋ยวประกอบแล้วมันจะดูไม่ได้มันจะมีกล่อง OZONE พี่ชี้ให้หน่อย
ครับ
ตัวนี้จะเป็น
ตัวยิง
กล่อง OZONE ที่ปล่อย OZONE ออกมานะนะครับผมซึ่งตัวเครื่องนี้นะมันแปลงเกลือแล้วก็ปล่อย
ใช่
OZONE เข้ามาด้วยใส่เลยครับประกอบท่อเลย
ก็คือท่อสั้นเมื่อกี้ใส่ฝั่งนี้ครับเขาจะมีลูกศรบอกคือน้ำเข้า
ใส่ฝั่งไหนครับ อ๋อมีรถสองกระบอกน้ำเข้าน้ำออกเลยโอเคใส่ไปเลย
ครับน้ำออกเข้าสระ ครับก็ใส่เลย
ม้วนด้วย
ครับ
คือให้มันเลยน้ำมันหมุนเหรอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทำ ให้งงครับ
เอาง่ายคือมันให้มันเก็บเรียบร้อยหน่อยจะได้ไม่ยื่นออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับเสร็จปุ๊บนี่คือเข้าสระ เราก็มาปกติเลย
นี่ไงน้ำพ่นกลับเข้าสระระวังลูกยางระวังลูกยางปิ้นด้วยนะครับ
ครับระวัง
เอาแค่พอแน่นมือก็พอนะระหว่างที่ประกอบเสร็จแล้วอย่าลืมเปิดวาล์วด้วยหมุนทวนเข็มนะฮะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่
เราก็คือ
ทำไงต่อครับเปิดเครื่องได้เลยไหม
อันนี้เรายังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยครับ
อ๋อจะเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วเปิดเครื่องได้เลยไหมนี่
เปิดได้เลยครับ
อันนี้เรามีน้ำอยู่ในระบบอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีต้องไล่อากาศก่อนนะแต่นี้เรามีน้ำในระบบอยู่แล้วนะอย่าลืมนะครับเปลี่ยนนะเมื่อกี้โหมด
ไม่มีนะ เต็ม
close นะครับผมอย่าลืมโยกไปที่โหมดฟิลเตอร์ด้วย
ครับฟิลเตอร์
<laughs> ฟิลเตอร์ด้วยนี่นะครับนี่นะฟิลเตอร์นี่คือโหมดกรองปกติให้ผ่านสายกรองนะครับกดเปิดเครื่องไหน
เปิดปั๊มก่อนครับ
ตัวปั๊มก่อนปั๊มกรองทรายก่อนนะ
ใช่ครับ นะครับเราจะเห็นน้ำ
จะเห็นน้ำวิ่งละนี่ตอนนี้ปั๊ม flow ไปที่นะครับผมตัวเครื่องแปลงเกลือเรามาเปิดเครื่อง OZONE กันนะครับง่ายๆนะครับผมก็กดเปิดปุ่มเดียวใช่ไหม ทำงานครั้งแรกนะครับผมมันจะขึ้น00ให้เรากดนะครับผม timer 01แปลว่า1ชั่วโมงนะครับผมไล่ไปนะสัก4ชั่วโมงก็พอมั้งตัวสระเล็กตัวนี้เพราะว่าตัว
เล็กไปเอ้ยเยอะไปครับ
เยอะไปอีกเหรอ
เพราะเครื่องตัวนี้เท่ากับทำงานเครื่อง32คือมันจะผลิตคลอรีน 11 กรัม
โอ้ ทุกคนเดี๋ยวเกินไป
ใช่ครับมันจะเยอะ
11กรัมต่อ
เป็น 1 ชั่วโมง
1ชั่วโมงงั้นเป็น3ก็พอไหม
ใช่ สามกำลังสวยครับ
3 ชั่วโมงก็พอนะครับผมแล้วก็กดปุ่มล็อกตัวนี้นะครับลูกกุญแจตอนนี้เครื่องขึ้น
ล็อกใช่ครับ
working แล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมรอไฟกระพริบหยุดก่อนมันถึงจะทำงานใช่ป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราดูที่ตัวนี้ก็ได้มันจะมีละอองของคลอรีนนะครับพอเขาหยุด
อ๋อมาดู โอ้ตอนนี้ยังไม่มีฟองแบบเหมือนควันออกมาต้องแบบเหมือนมันมีควันออกมาก่อนนะถึงจะอุ้ยทำแล้วเอ้ยม
ใช่ใช่ ใช่ครับ เนี่ยคัรับ
นแบบมันเปลี่ยนเลย
OZONE อยู่ข้างล่างนะครับ
โอ้มันพ่นแรงขึ้นเลย
ใช่ครับ
โอ้นี่นะครับนี่ OZONE ปล่อยแล้วนี่ปล่อยประจุแล้วนะนี่ทำงานแล้วนี่มาดูตอนนี้เครื่องขึ้น working แล้วนี่ฮะเครื่องขึ้น working เรียบร้อยนะคือมันหายกระพริบแล้วแสดงว่ามันทำงานแล้วแต่ว่า
ใช่ครับทำงานแล้ว
OZONE เหมือนจะยังหรือเปล่า
ทำครับทำ
มันต้องขึ้นสีเขียวไหมมันต้อง
ถ้าจะมีปัญหามันจะถึงจะขึ้นเป็นสีแดงเลย
อ๋อโอเคมันถ้ามันขึ้นสีแดงเท่านั้นถึงจะแจ้งเตือนว่ามันไม่ทำงาน
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมอัปเกรดเครื่องกรองจากระบบเกลือธรรมดานะเป็นเครื่องกรองระบบ OZONE นะครับผมสำหรับสระรุ่น Prism Flame รุ่นนี้16 ฟุตนะครับผมซึ่งเครื่อง OZONE นี้นะสามารถอัปเกรดนะครับให้กับตัวสระได้ทุกรุ่นทุกขนาดเลยแต่ว่าการ flow น้ำของตัวปั๊มนะต้อง 7,000 ขึ้นไปถึง 15,000 นะครับผมถึงจะใช้เครื่องตัว OZONE นี้ได้นะอย่างตัวเมื่อกี้นะครับผมเป็นเครื่องของนะเป็นปั๊มเครื่องกรองทรายของรุ่น 18 ฟุตนะครับผมอันนี้ใช้ได้นะฮะซึ่งถ้าใครสนใจนะครับเครื่องกรองระบบ OZONE ตัวนี้นะสามารถอัปเกรดได้นะครับผมแล้วเรามีโปรโมชั่นให้อยู่นะครับใครสนใจก็สามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะแล้วเดี๋ยวผมมีคลิปอะไรนะรีวิวตัวไหนนะผมของ INTEX ที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวให้นะคลิปนี้ไปก่อนละฝากกดติดตามกดแชร์นะกดไลค์ให้ด้วยสำหรับใน YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ